สวัสดีจ้าทุกคนทุกท่านจ้า มาดูวันบรรยากาศหลังฝนตกวันนี้จ้าทุกคน บรรยากาศหลังฝนตกวันนี้ก็จะมาเนี่ยจ้ะ มาเดินดูเอ่อทั้งเห็ดทั้งเอ่อหน่อไม้ขึ้นเต็มเลยจ้ะ บรรยากาศหลังฝนตก ตรง ริมรั้วนี่ละจ้ะ ก็จะมีเห็ด ขึ้นมามากมายเลยจ้ะ เนี่ยจ้ะ ก็ไม่ทราบว่าเห็ดอะไรนะ ขึ้นตรงแอ ตรงกอไผ่อะจ้ะ กอไผ่ก็ ก็เนี่ยจ้ะ หน่อเขาก็ เริ่มออกเต็มเลย เนี่ยจ้ะเห็ด เห็ดสวยๆมากเลยจ้ะ น่าจะเป็นเห็ดที่ว่ากินได้อะนะอันเนี้ย สวยมากเลยจ้ะเห็ด อันนี้ก็จะเป็นเห็ดอีก อ่า น่าจะเป็นอีกชนิดหนึ่งมั้ง ขึ้นเต็มเลยจ้ะทุกคน บรรยากาศหลังฝนตกวันนี้จ้ะ ก็เดินเข้ามาดูอ่า บริเวณอ่า กอไผ่อะทุกคน มีทั้งเห็ด มีทั้งหน่อไม้จ้ะ ขึ้นเต็มเลย หอยทากก็ออกหากินนะจ้ะ เนี่ยจ้ะ หอยทากก็เต็มเลยจ้ะ หลังฝนตกเนาะ หอยทากก็ เดินออกมาจากกอไผ่อะจ้ะ บรรยากาศหลังฝนตกวันนี้ ตรงริมรั้วข้างกำแพงข้างที่พักเนี่ยจ้ะ ก็จะเห็นแปลกตาไปเลยจ้ะ มีทั้ง เห็ด มีทั้งหน่อไม้ แล้วก็มีหอยทากอะจ้ะ เต็มเลยจ้ะทุกคน อันนี้ก็เนี่ยจ้ะ ก็เป็นเห็ดที่ว่า กำลังกำลังขึ้นนะเนาะ มีเยอะเหมือนกันจ้ะ แต่ว่าไม่ทราบว่าเขาจะเก็บไปหรือเปล่าอะเนาะ เก็บ พนักงานหรือว่าอะไรเงี้ยก็อาจจะเก็บไปก็ได้จ้ะ เพราะว่า ก็น่าจะเป็นเห็ดที่ว่ากินได้อะนะ ป้าบรรยายอยู่นี้ก็เสียงรถหวอก็อาจจะได้ยินจ้ะ เพราะว่า กรุงเทพนะ ติด อ่า อยู่กับถนนก็ เสียงอาจจะมีเข้าไปบ้าง เนี่ยจ้ะเห็ด เห็ดสวยมากเลยจ้ะ ขึ้น พ้นดินมาบ้างก็มี แล้วก็ ที่ว่า เหมือนสองเห็ดเนี่ยจ้ะสวยเนาะ อันนี้น่าจะเก็บได้แล้วเนี่ยแบบเนี้ย สวยมากเลยจ้ะ นี่ตรงกอไผ่ก็จะมีเนี่ยหน่อไม้ก็เริ่ม เริ่มออกมาแล้วจ้ะ ใกล้ๆหน่อไม้ก็เนี่ยจ้ะ ก็จะเป็นเห็ดที่ว่า เอ่อ เอ่อ เพิ่งพ้น เพิ่งออกอะจ้ะ เพิ่งพ้นดินออกมาเนาะ แล้วก็จะมีเห็ดที่ว่า พ้นดินมาแล้วเนาะ ลูกสวยๆจ้ะ วันนี้เจอเห็ดเยอะเลยจ้ะทุกคน ทั้งเห็ดทั้งหน่อไม้ อ่า หลังฝนตกนะวันนี้ อันนี้ก็จะเป็นเห็ดที่ว่า เอ่อ โตแล้วเนาะ เห็ดที่ว่าแบบเขานั่นแล้ว แต่ไม่ทราบว่าเป็นเห็ด กินได้หรือเปล่าเนาะ อันนี้ หรือว่าเป็นชนิดเดียวกัน แต่ว่าอันนี้เขา เขาโตแล้วอะไรประมาณนั้นหรือเปล่า ก็เห็น หลังบรรยากาศฝนตกไง เดินเดินไปเดินมา เอามาเจอทั้งเห็ดทั้งหน่อไม้เต็มเลยจ้ะ อันนี้เขาน่าจะเป็นเห็ดที่ว่า อ่า อันนั้นน่าจะใช้ไม่ได้แล้วนะ ข้างๆก็มีหน่อไม้ด้วย นั่นแหละจ้ะเห็ดอันนั้นก็น่าจะเสียแล้ว อันนี้ก็เป็นเห็ดที่ว่า ไม่น่าใช้ได้เนาะ เนี่ยจ้ะ ก็เดิน มาดูบรรยากาศหลังฝนตก มาเจอเนี่ยจ้ะ กิ้งกือจ้ะ กิ้งกือตัวใหญ่มากเลย นอนอยู่ตรง ต้นไม้ใบไม้เนี่ย ด้านล่างตรงพื้นดินเนี่ยจ้ะ หลังฝนตกก็จะมี ทั้งหอยทาก ทั้งกิ้งกือออกมาเต็มเลยจ้ะ มีทั้งเห็ดทั้งหน่อไม้ เดินดู เดินดูไม่ทั่วเลยวันนี้ เสียงป้าก็อาจจะอู้อี้หน่อยนะวันนี้ นี่อาจ้ะนี่ก็เนาะ น่าจะเห็ด กินได้อันนี้ เนี่ยจ้ะป้าก็เอาไม้ไป ไปดูว่าเออ เห็ดอะไรอะไรเงี้ย นี่ก็เป็นหน่อไม้ที่ว่า หลังฝนตกแล้วนะ ก็เริ่ม เริ่มโตขึ้นอ่ะ นี่ก็เป็น เนี่ยจ้ะนี่ก็เป็นเห็ดอีกจ้ะ อันนี้เห็ดแบบเล็กๆอะนะเล็กๆที่ว่า เขา เขาบานแล้วมั้งอันนี้นะเห็ดที่ว่า ไม่ทราบเหมือนกันป้าก็ ก็เห็นเห็ดนะจ้ะก็ถ่ายมาเป็นคลิปจ้ะ ก็ รู้บ้างไม่รู้บ้างว่าเห็ดชนิดไหนกินได้ เนี่ยจ้ะ ขึ้นอยู่เต็มเลย หอยทากเขาก็เนี่ยออกหากินหาอะไรจ้ะ หลังฝนตกนะบรรยากาศมันก็ จะชุ่มชื้นแล้วก็ทั้งเห็ดทั้งหน่อไม้ทั้ง หอยทากบ้างกิ้งกือบ้างเนี่ยจ้ะสวยมากเลยเห็ด เห็ดสองเห็ดนี่สวยมากเลย ดอกกำลังนั่นเลยจ้ะ กำลังเก็บไปแกงได้เลยเนาะ ทำอาหารได้เนี่ย เห็ดนี้น่าจะทำอาหารได้เพราะว่าที่ป้าเห็นนะ นั่นแหละจ้าวันนี้บรรยากาศหลังฝนตก ก็ขอขอบคุณทุกๆคนทุกๆกำลังใจนะ ที่เข้ามาติดตามรับชม ขอบพระคุณมากค่ะ